สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมแอลในช่อง Cap.MAKATE นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำเองได้ by ครูแอลนะครับ วันนี้เราก็จะอยู่กับ ตัวนี้เลยนะครับ ตลับ เอ็นตัดหญ้านะครับ ยี่ห้อ Total ซึ่ง ก่อนหน้านี้เราได้ทำการ unbox แกะกล่อง เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ายี่ห้อ Total นะครับ ไปให้ทุกคนดูแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่เราได้มาใช้งานเนี่ย มันจะมีระบบอยู่ทั้งหมด 2 ระบบด้วยกันนะครับ ระบบแรกก็คือเป็นระบบใบมีด 3 แฉก อีกระบบหนึ่งก็คือระบบตลับเอ็นคือตัวนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือเมื่อใช้ไปนานๆปุ๊บปรากฏว่า ตลับเอ็นเนี่ย เอ็นที่เขาใส่มาให้ในตลับเนี่ยมัน หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำการ เติมเอ็นให้กับตลับเอ็นตัดหญ้ากันนะครับสำหรับที่เราจะได้ไป เริ่มงานในส่วนของ การตัดหญ้ากันต่อในลำดับต่อไปนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้กันครับ ไปครับ สำหรับในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการ ประกอบเอ็นตัดหญ้าในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวตลับเอ็นตัดหญ้านะครับ ซึ่ง เราใช้เอ็นในตลับไปจนหมดแล้วนะครับ ประการที่2ก็คือตัวเอ็นสำรอง ซึ่งได้ เป็นของแถมตอนที่เราได้ซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับเอ็นสำรองยี่ห้อ Total ตัวนี้จะเป็น เอ็นแบบกลมนะครับ ไม่ใช่เอ็นแบบเหลี่ยมนะครับ ความหนาประมาณสัก 2 มิลลิเมตรนะครับ ประการที่ 3 ก็คือในส่วนของกรรไกรนะครับสำหรับใช้ในการตัด เอ็นตัดหญ้าสำรองนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของถุงมือนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมด 4 ชิ้นทำไมต้องมีถุงมือนะครับ ในกรณีที่เป็นเอ็น เหลี่ยมนะครับที่มันอาจจะ ได้รับอันตรายจากการใส่เอ็นก็ควรที่จะมีถุงมือไว้นะครับ แต่ในส่วนของ เอ็นที่เราจะใส่ในครั้งนี้จะเป็นเอ็นกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ถุงมือก็ได้นะครับ ก็ จะมีอุปกรณ์สำคัญอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ที่เราจะต้องใช้ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ประการแรกนะครับก็คือ เราจะมาเริ่มกันที่ในส่วนของ ตลับเอ็นสำรองกันนะครับเอ็นสำรองก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสายอย่างนี้เขียนว่ายี่ห้อ Total นะครับ ความยาว1 trimmer นะครับ1 trimmer line เนาะ ตรงนั้นนะครับเขาเขียนว่าสายเส้นนี้เป็นสายเส้น trimmer นะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นสายกลมๆแบบนี้นะครับ ความหนาของมันก็ประมาณ2มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ตรงนั้น เอาละทีนี้เรามาเริ่มด้วยการดึงสายออกมา ตรงนี้มันจะมีช่องกลมๆให้เราสามารถดึงสายออกมาได้นะครับ เราก็ดึงสายออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เอาความยาวประมาณสัก2ช่วงแขนก็พอนะครับ ก็ ดึงออกมาแล้วก็ดึงออกมาให้มันสุดๆนะครับ เสร็จแล้วก็กางแขนออกทั้งสองข้าง อันนี้เป็นสไตล์ผมนะ ใครจะนำไปประยุกต์ใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงนั้น ดึงออกเป็นแขนสองข้างในลักษณะแบบนี้สุดช่วงแขนนะครับ เพราะว่าตลับตัดหญ้าของเรานั้นมันเป็นตลับ แบบสั้นเนาะนะครับ มันใส่ เอ็นได้ประมาณแค่นี้แหละ ทีนี้พอได้หนึ่งช่วงแขนเราก็มากำหนดระยะตรงนี้นะครับ พับเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ ค่อยๆดึงมันออกไปนะครับ ดึงมันออกไปให้มันได้ ความยาวที่เท่ากันนะครับ ดึงไปเรื่อยๆนะครับ ดึงออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับ จนกระทั่ง เรามาเจอกับปลายมันในลักษณะอย่างนี้เนาะนะครับ พอเจอปลายแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอากรรไกรนั้นตัดชับลงไปนะครับ ทีนี้พอ เราตัดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ เส้นเอ็นตัดหญ้าในลักษณะแบบนี้นะครับอุปกรณ์อย่างอื่นเก็บออกไปก่อนนะครับ เราจะมุ่งเน้นแค่อุปกรณ์2อย่างนี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตัวเอ็นกับ ตลับตัดหญ้านั่นเองนะครับ พอได้ สายเอ็นที่เราตัดออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับจะเห็นได้ว่ามันก็จะม้วนๆพันๆกันอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆหา ปลาย ทั้งสองด้านให้เจอกันแล้วกันนะครับ พอเราเจอปลายทั้งสองด้านเสร็จปุ๊บเราก็เอาปลายทั้งสองด้านเนี่ย เอามาประกบกันในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็หาอะไร ทับไว้ก่อนก็ได้ เราจะได้รู้ว่าปลายมันอยู่ตรงไหนเนาะ ผมก็จะใช้วิธีเอาปลายทับไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ตลับเอ็นกันนะครับ ตลับเอ็นตัวนี้เป็นตลับเอ็นที่ใช้งานจนหมดแล้วนะครับ สภาพก็จะค่อนข้างสมบุกสมบันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดเอ็นตลับเอ็นออกมานะครับ วิธีการถอดตลับเอ็นออกมาก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้อันนึงแล้วก็ปุ่มตรงนี้อันนึงนะครับ กดปุ่มทั้งสองปุ่มนี้พร้อมกันแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ ใช้นิ้ว โป้งกับนิ้วชี้นะครับ กดลงไป กดไปปุ๊บเราก็จะสามารถถอดตลับออกมาได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะมีสปริงอยู่นะครับ ฝั่งที่มีสปริงเราก็เอาวางไว้ทางด้านขวามือนะครับ ฝั่งนี้เป็นกระโหลกเฉยๆนะครับ แล้วมันจะมีที่สำหรับ ดึงออกเนาะเราก็เอาอันนี้วางไว้ซ้ายมือนะครับ ตรงนั้นเทคนิคของผมก็คือ เอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวกลมๆเนี้ยเอามาไว้ทางด้านขวามือแบบนี้เนาะนะครับอ่ะวางไว้ก่อนแล้วกัน เรามาจัดการที่ตัว สายเอ็นตัดหญ้าก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการ กำหนดจุดเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ พอเราได้จุดแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาปลายทั้งสองข้างเนี่ยเอามา วัดกับตัว ตลับเอ็นตัดหญ้าของเรานะครับ โดยทำการวัดในลักษณะแบบนี้นะครับ เอาปลายด้านหนึ่งเอาไปชี้แบบนี้แล้วก็กดเอาไว้นะครับ แล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งเอามาชี้กับฝั่งตรงกันข้ามในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้จุดตัดนะครับ ระยะห่างระหว่าง ปลายทั้งสองด้านในลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ ตรงนั้น ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราม้วนไปเรื่อยๆปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่าปลายทั้งสองด้านจะหมดไม่พร้อมกัน จะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหมดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง mark จุดไว้อย่างนี้นะครับ พอได้ mark จุดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บลำดับต่อไปก็คือ เราก็ไล่ไปเลยนะครับ ไล่ไปเพื่อที่จะหาจุดกึ่งกลางของ เอ็นตัดหญ้าเส้นนี้ให้ได้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ระวังจับให้มันแน่นๆนะครับ อย่าให้มันหลุดออกจากกัน เพราะว่าจุดที่เรา mark ไว้เมื่อสักครู่นี้ อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ ดึงมันออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ แน่นๆนะครับ ตรงนั้น เพราะมันเป็นแบบ สายเส้นเดียวนะเห็นไหม พอดึงมาปุ๊บมันก็จะมาพันกันอย่างเงี้ย ดึงไปเรื่อยๆ ดึงแน่นๆไปเลยนะครับ ดึงไปปุ๊บเราก็จะมาเจอกับ จุดกึ่งกลางที่มันจะเป็นบ่วงบาศในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นที่ผมได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าให้เอาไอ้ตัวปุ่มๆเนี่ยเอาไว้ทางด้านขวามือนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆมาสังเกตดูว่าตรงนี้ มันจะมีแง่งอยู่นะครับ มันจะเป็น แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่3เนี่ย มันจะมีแง่งอยู่สองข้าง กำหนดเอาแง่งใดแง่งหนึ่งก็ได้ เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยสวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สวมเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ไล่ไปเลย เอ็นของเรานะครับ ไล่ไปเลย ตามช่องนี้ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าเอ็นอันเนี้ยมันจะเข้าไปใน ช่องนี้ให้มันหมดนะครับทำไมเราถึง ตัดเอ็นออกมาแค่นี้นะครับเพราะว่าตลับเอ็นตัดหญ้าของผมเนี่ย มันเป็นตลับแบบเล็กนะครับมันก็ สามารถใส่เอ็นได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับ เคยลองกะเอาว่ามันน่าจะใส่ได้มากกว่านี้ก็ตัดมายาวกว่านี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอ เอามาลองใส่ปุ๊บปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้มันล้นนะครับ มันล้นเกินกว่าที่ช่องนี้จะใส่ได้นะครับ ก็ ตัวนี้เป็น เอ็นแบบกลมนะครับเราจึงสามารถม้วนเอ็นได้ด้วยมือเปล่าได้นะครับ ถ้าเกิดของเพื่อนๆคนใดที่ซื้อมาแล้วมันเป็น เอ็นแบบเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะใช้ถุงมือ อย่างที่ได้ บอกให้เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อเป็นการ safety ตัวเองนะครับเพราะว่า เอ็นแบบเหลี่ยมนั้นมันอาจจะบาดมือได้นะครับเวลาที่เรารูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ เรารูดไปเรื่อยๆปุ๊บปรากฏว่าสายฝั่งเนี้ย มันหมดก่อน เราก็เอาเข้าไปล็อกกับที่ล็อกที่มันอยู่ข้างๆนะครับที่ใกล้ที่สุด ฝั่งนี้เราก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาพบกับที่ล็อกเช่นเดียวกันซึ่งมันก็จะเหลือสั้นกระจิตนึงนะครับ เราก็เอามือช่วยดันเอาไว้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับพอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัว กะโหลกเนี่ย เอามาก่อนนะครับแล้วก็ใส่ เอ็นตัวนี้ลงไปเอาสายฝั่งที่สั้นที่สุดนั้นใส่เข้าไปก่อน ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เอามือฝั่งนี้ช่วยด้วยก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ พอใส่ไปแบบนี้เสร็จปุ๊บสปริงที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็เอามาใส่ประกบ นะครับให้ช่องนี้มัน ตรงกับช่องที่มันเป็นเลสนะครับ แล้วเราก็ ประกบมันแล้วก็ ดันมันลงไปปึ๊ก แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตลับเอ็นตัดหญ้ามาแล้วนะครับทีนี้ เวลาใช้งานนะครับเราจะเห็นได้ว่าสายทั้งสองข้างมันไม่เท่ากันนะครับ เวลาใช้งานเราก็คือกด ปุ่มตรงนี้นะครับ กดมันแล้วก็ดึงมันออกมานะครับเราก็จะสามารถดึงออกมาได้ ทั้งสองข้างนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ บางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบค่อยๆตัดปุ๊บแล้วมันกระแทกแล้วมันก็จะเด้งออกของมันเองนะครับ แต่รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะกระแทกยากนะครับ พอกระแทกเสร็จปุ๊บ มันไม่ยอมหลุดออกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆคนใดมี เทคนิควิธีการ ในการที่ กระแทกให้เอ็นมันออกมาก็ ช่วยแนะนำกันด้วยกันละกันนะครับอันนี้ก็คือเอามาแนะนำนะครับตามวิธีการของผมนะครับ ก็คือกดปุ๊บแล้วก็ดึง กดแล้วก็ดึงออกนะครับ ตามลักษณะนั้นนะครับ มันก็จะออกทั้งสองข้างนั่นแหละ ทีนี้เวลาเราตัดไปถ้าเกิดว่ามัน ยาวจนเกินไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการตัดตัว safety มันก็จะมีใบมีดอยู่ ตัวเอ็นนี้ถ้าไปโดนใบมีดที่มัน เลยกระบังที่มันเป็นตัว safety มันก็จะถูกตัดของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ แนะนำนะครับวิธีการใส่ตลับเอ็นนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Total นะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดหรือเพื่อนๆคนใดชื่นชอบนะครับ คลิปวิดีโอแนะนำการทำงาน หรือการทำกิจกรรมที่สามารถทำเองได้ในลักษณะแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ Cap.MAKATE นะครับ สำหรับ กำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ